อืมอืม ปืนกลัวจะปืนหรอก เออเสร็จ นี่แหละเหตุเปิดแล้ว
นู่นนู่นวิ่งอยู่นู่น
โดนมึง ยาแน่เลย
ยา
ดีที่หายเลยคนพลเมืองดีนะช่วยตำรวจนะ
อืม เก๋าอะ
สมน้ำหน้า แล้วเจาะจงคนนี้เลยนะตำรวจรู้ไงวะ
รู้ไงพี่เมื่อกี้เขาจับไปคันนี้ไง
พวกโดนไหมน่ะ
มันจับมันจับแล้วมันหนีมาไง
จับที่ไหน เอาเหรอ
ไอ้สามคนเนี้ย
อ๋อ
เอาเหรอ
ใช่ผมจำได้ บิดหนีเลยนะมึง
ยาเนี่ย ถ้าไม่ยาไม่หนีขนาดนี้หรอกแค่หมวกกันน็อก
ตอนแรกอะ โดนจับแล้วไง
ไม่หนีอย่างนี้หรอกซ้อนสองซ้อนสามอะไรนะ
หมันที่หาย
อืม โดนตำรวจตบไหมพี่เมื่อกี้
โดนไหม
ไม่รู้มองมองไม่ชัดนะฮะ
ไม่โต๊ะไม่โต๊ะไม่โต๊ะ
ไม่ไม่ไม่นี่กระชากไง
ใช่
ดึงกระชาก
โดนตำรวจล้มเลย
โอ้เป็นพี่นิกพี่นิกก็ตบดิ้นน่ะหนีอ่ะ ใส่ก่อนดิ